สวัสดีครับ จากช่องน้องใหม่นะครับ ได้ทุกเรื่องครับ วันนี้จะมาคุยตัวน้ำมันเกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นน้ำมันเกียร์ยี่ห้อ Total Fluidmatic ซี วี ที นะครับ ตัวนี้เป็น Synthetic Technology นะครับ ก็แปลกันง่ายๆ น่าจะแปลว่าเป็นน้ำมันเกียร์เทคโนโลยี Synthetic นะครับ ตอนนี้บ้านเราค่อนข้างเกียร์ ซี วี ที นี่แพร่หลายในรถยนต์หลายยี่ห้อนะฮะ ก็ในรถที่หมดประกันแล้วก็จะหาซื้อน้ำมันเกียร์ตัวนี้กันนะครับ แนะนำฮะตัวนี้น่าใช้ หนึ่ง นำเข้ามาจากสิงคโปร์ สอง เป็นเทคโนโลยี synthetic นะครับ สาม ลองใช้ดูแล้วก็ออกตัวดีกว่าน้ำมันเกียร์ที่ติดรถมานะครับ ของนอกเป็นยังไงครับ ผมชอบแพ็กเกจเขานะฮะ ยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ ในประเทศไทยผมว่าน่าจะมีเขาเจ้าเดียวที่มีฉลากแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะอันนี้เป็นฉลากเป็นมาตรฐานนะครับ ก็คงไม่ต้องเอ่ยนะฮะ เกียร์ ซี วี ที ใช้ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ และที่สำคัญนี่ครับ ฉลากถูกใจมากนะฮะ เปิดได้นำเข้าแน่ๆ ดูเลยครับผม ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ โอ้โห ตัวนี้ขายหลายประเทศนะครับ Total Oil นะครับนำเข้าครับ แท้ๆเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ฉลากก็ปิดกลับได้ โอ้ Amazing จริงๆ นะครับ คุณภาพก็ดีนะครับ ใช้ก็ดีแล้วด้วยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ก็ถ้าเทียบกับของศูนย์นะฮะ ศูนย์รถเก๋งทั่วๆไปนะครับ ไม่ไม่ไม่หนีกันเลยนะครับ ไม่หนีกันเลยนะฮะ ก็ได้ลองเห็นเพื่อนๆซื้อไปเติมรถเกียร์ ซี วี ที กันก็เห็นว่าใช้ดีนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ทุกท่านเพื่อเป็นทางเลือกนะครับ เพราะเกียร์ ซี วี ที ก็ขึ้นชื่อเรื่องการเปราะบางอยู่แล้วนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์บ่อยๆ ยังไงมีโอกาสก็ลองเลือกยี่ห้อนี้ลองใช้ดูนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ได้ทุกเรื่องครับ สวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ